สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ หลังจากคราวที่แล้วนะคะวิวทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของย่านหมอชิดไปเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะรู้สึกสนใจมากค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียวหลายคนก็คอมเมนต์ขอมานะคะบอกว่าเฮ้ยเรามาคุยกันเรื่องประวัติความเป็นมาของชื่อต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันอีกดีไหมอยากรู้เรื่องตรงนั้นบ้างอยากรู้เรื่องตรงนี้บ้างนะคะเอาจริงๆ บางที่วิวก็รู้บางที่วิวก็ไม่รู้นะคะ บางที่ก็ค้นได้บางที่ก็ค้นไม่ได้ บางที่ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเหล่านี้ก็เป็นประวัติที่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นวิวก็เลยหยิบสถานที่หนึ่งขึ้นมาคุยกับทุกคนในวันนี้ค่ะ สถานที่นั้นนะคะ บอกเลยว่าพูดชื่อขึ้นมาไม่มีใครไม่รู้จักแน่ๆค่ะ สถานที่นั้นก็คือย่านสีลมนั่นเองพูดถึงสีลม เป็นทั้งชื่อสถานีรถไฟใต้ดิน เป็นทั้งชื่อย่านธุรกิจ เป็นทั้งชื่อถนน ว่าแต่สีลมทำไมต้องสีลมด้วยแล้วสีลมมันสีอะไร มีที่มาจากอะไรนะคะ วันนี้วิวไปค้นคำตอบมาตอบให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามวิวให้ครบทุกช่องทางนะคะ หลายคนยังไม่รู้ว่าวิวมี Instagram ด้วยนะ แต่ละช่องทางเนี่ยเนื้อหาไม่เหมือนกันเลย แล้วรูปแบบก็แตกต่างกันไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นลองไปตามกันดูค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะมาพูดถึงประวัติของสีลมกันเนี่ย หลายคนพอพูดถึงสีลมพูดถึงอะไรอย่างนี้ชอบเล่นมุกกันใช่ไหมคะ แปลชื่อสีลมกันว่า Color of the Wind เหมือนชื่อเพลงประกอบเรื่องโพคาฮอนทัสอะไรประมาณนี้ต้องขอบอกว่าไม่ใช่ค่ะสีลมในที่นี้ไม่ได้แปลแบบนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆคำว่าสีเนี่ยนะคะ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยให้ความหมายไว้ทั้งหมด 3 ความหมายด้วยกันค่ะ ความหมายแรกเนี่ยคือความหมายที่เอาจริงๆวิวไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีความหมายนี้ด้วยจนกระทั่งได้ไปเปิดพจนานุกรมราชบัณฑิตเพื่อมาทำคลิปนี้นี่แหละเขาบอกว่าคำว่าสีเนี่ยนะคะหมายถึงปีมะโรงใช่ปีนักษัตริย์ปีงูใหญ่ของเรานี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมปีมะโรงถึงใช้คำว่าสีนะคะ อย่างไรก็ตามไม่สำคัญค่ะข้ามไปที่ความหมายที่ 2 ดีกว่าค่ะ ความหมายที่ 2 ของคำว่าสีเนี่ยเป็นความหมายที่เราหลาย ๆ คนคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือคำว่าสีที่แปลว่า color แปลว่าถ้าจะตอบตามราชบัณฑิตยสถานก็คือการที่แสงมากระทบวัตถุหนึ่งแล้วสะท้อนเข้าตาแล้วเป็นอะไรต่างๆ ให้เราได้รับรู้อย่างเช่นแดงเขียวเหลืองอะไรเป็นต้นประมาณนี้นี่ก็คือวิธีการอธิบายยากๆว่าสีที่แปลว่า color คืออะไรนะเอาจริงๆคำว่าสีนี่ก็ให้ความหมายยากอยู่นะลองนึกสภาพว่าเราต้องอธิบายคำว่าสีคืออะไรให้กับคนที่ตาบอดสีไม่เคยเห็นสีมาก่อนในชีวิตหรือว่าคนที่ตาบอดเลยก็ยากอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามก็ราชบัณฑิตของเราก็เก่งมากๆนะคะ สามารถให้ความหมายของสีได้ก็ตามนี้เลยที่เขียนไว้ให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือการนอกเรื่องค่ะ เพราะว่าความหมายที่ 2 ของคำว่าสีเนี่ยเพราะว่าความหมายที่ 2 คำว่าสีที่แปลว่า color เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับถนนสีลมเลยค่ะ ถนนสีลมเนี่ยเกี่ยวข้องกับความหมายที่ 3 ค่ะ ความหมายที่ 3 ของคำว่าสีเนี่ยนะคะ ราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้ว่าเกี่ยวข้องกับการเสียดสีการถูการขัดอะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนแปรงสีฟัน ก็คือการที่เอาแปรงเนี่ยมาขัดถูฟันประมาณนั้นเลยนะคะ นี่คือความหมายที่เกี่ยวข้องกับถนนสีลมของเราค่ะ และแน่นอนคำว่าสีในที่นี้เราใช้กับสิ่งหนึ่งค่ะ นอกจากจะใช้กับแปรงสีฟันและใช้กับสิ่งต่างๆ รอบตัวอีกมากมายแล้วเนี่ยเรายังใช้กับโรงสีข้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถนนสีลมของเราเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับโรงสีข้าวนี่แหละค่ะ คือถ้าเราพูดถึงพฤติกรรมการกินของคนไทยนะตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเราก็รู้กันดีค่ะว่าคนไทยเนี่ยกินข้าวเป็นอาหารหลักถูกไหมทีเนี้ยกว่าเราจะเอาข้าวมากินได้กว่าที่ข้าวที่มันออกจากต้นมาตากจนแห้งเป็นข้าวเปลือกเนี่ยเราจะเอามาหุงกินเป็นข้าวสวยทุกวันนี้ได้นะคะมันจะต้องผ่านกระบวนการหนึ่งค่ะนั่นก็คือกระบวนการสีข้าวนั่นเองซึ่งเอาจริงๆคนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้การสีข้าวที่เป็นโรงสีเป็นอะไรเหมือนปัจจุบันนี้หรอกเขาก็ใช้วิธีการตำข้าวกันใช่ไหมคะเขาก็จะมีครกตำข้าวใหญ่ๆกันทุกครัวเรือนเลยแล้วก็ตำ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 จนเปลือกเนี่ยมันกระเทาะออกไปแต่ทีนี้ค่ะการตำข้าวเนี่ยมันก็อาจจะช้านิดนึงดังนั้นมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะเทคโนโลยีนั้นก็คือเทคโนโลยีการสีข้าวด้วยโรงสีแบบตะวันตกนั่นเองค่ะการสีข้าวด้วยโรงสีแบบตะวันตกเนี่ยนะคะเข้ามาในดินแดนที่เป็นประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยตามหลักฐานเท่าที่วิวหาเจอเนี่ยนะคะค้นเจอว่าเข้ามาในช่วงประมาณยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นยุคที่อิทธิพลตะวันตกเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างมากใช่ไหมอย่างที่เราได้ดูกันในเรื่องบุพเพสันนิวาสจะเห็นว่าช่วงนั้นมีฝรั่งมีชาวต่างชาติประเทศนู้นประเทศนี้เข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยมันมีฝรั่งอยู่คนนึงค่ะเป็นบาทหลวงชื่อว่าบาทหลวงลาลูแบร์เขาเป็นคนที่บันทึกเรื่องราวต่างๆในประเทศของเราเนี่ยไว้เยอะมากทำให้เราได้รู้นะคะก็บันทึกเอาไว้นะคะตามสิ่งที่เขาเห็นมีอคติบ้างจินตนาการบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เราจะตีความนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าในสมัยนั้นๆเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันนะคะทีนี้บาทหลวงลาลูแบร์เนี่ยนะคะได้มีการบันทึกไว้ค่ะในช่วงที่กล่าวถึงการกินเมล็ดพืชของไทยอะไรเนี่ยนะคะนอกจากจะบันทึกว่าคนไทยกินข้าวเป็นอาหารหลักอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็ได้บันทึกถึงสิ่งหนึ่งค่ะว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนะคะเนื่องจากพระองค์เนี่ยโปรดความเป็นตะวันตกค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยมีการรับเรื่องการปลูกข้าวสาลีเข้ามาด้วยค่ะคือเหมือนกับว่าเห็นฝรั่งปลูกข้าวสาลีทำขนมปังกันก็มีการปลูกบ้างนะคะทีนี้ก็มีการบันทึกถึงสิ่งที่เรียกว่าโรงสีค่ะเพราะว่าถ้ามีข้าวสาลีแล้วเนี่ยการจะทำมาเป็นแป้งทำอะไรก็ต้องมีโรงสีใช่ไหมคะเขาก็มีการบันทึกไว้ค่ะว่ามันมีโรงสีเนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาละตั้งอยู่ทั้งหมด2ที่ด้วยกันค่ะที่แรกก็คือใกล้ๆกับกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วที่ที่2ก็คือใกล้ๆกับละโวหรือว่าเมืองลพบุรีนั่นเองซึ่งเป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งในสมัยนั้นเนาะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยเทคโนโลยีการสีข้าวก็อาจจะเลือนหายไปจากประเทศไทยนะเพราะว่าไม่ได้มีการกล่าวถึงอีกจนกระทั่งนะคะเข้ามาในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะในช่วงสมัยของรัชกาลที่4เนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จะเห็นว่าเป็นอีกระลอกหนึ่งนะคะที่อิทธิพลตะวันตกเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันเยอะมากนะคะชาวสยามของเรารับอิทธิพลตะวันตกมามากมายและสิ่งหนึ่งที่รับมาด้วยแน่นอนว่าก็คือโรงสีนั่นเองนะคะโรงสีกลับมาที่สยามของเราอีกรอบหนึ่งนะคะเราสามารถจะเห็นหลักฐานได้จากพระราชาทะเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงเขียนตอบโต้กับคนนั้นคนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรของเราเช่นเขียนไปที่อเมริกาบอกว่ามีชาวอเมริกาเข้ามาตั้งโรงสีในประเทศไทยนะอะไรทำนองนี้ หรือเราจะสามารถเห็นหลักฐานได้จากหนังสือที่เรียกว่าสยาม Directory นะคะของหมอสมิธหมอสมิธนี่ก็เป็นอีกคนนึงที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะก็ทำให้เราได้เห็นสภาพสังคมในยุคสมัยนั้นแหละประมาณนั้นเลยนะเราก็จะเห็นว่าเขาบันทึกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวตะวันตกเข้ามามีกิจการอะไรต่างๆในสยามค่อนข้างมากรวมถึงกิจการโรงสีด้วยนะคะชาวตะวันตกก็เข้ามาตั้งโรงสีต่างๆมากมายในสยามค่ะทีนี้ถามว่าเรื่องราวที่วิวเล่าทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับถนนสีลมยังไงนะคะยังเข้ามาไม่ถึงสีลมเลยตอนนี้ดูเหมือนปูพื้นเกี่ยวกับสภาพสังคมไทยอะไรเกี่ยวกับโรงสีมามากมายนะคะก็ต้องบอกว่าในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะที่ดินบริเวณที่เป็นย่านสีลมปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ดินที่ค่อนข้างจะยังไม่ได้อยู่กลางเมืองขนาดนั้นนึกออกไหมกลางเมืองของเราก็คือเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในพระบรมมหาราชวังอะไรประมาณนั้นเลยนะคะถามว่าแถวนี้คนแถวนี้เขาทำอะไรกันเขาก็ทำสวนทำนาแล้วก็รวมถึงเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะโล่งกว้างประมาณนั้นเถอะปรากฏว่าในยุคสมัยนั้นค่ะก็มีพ่อค้าต่างชาติมีสถานกงสุลอะไรต่างๆเข้ามาตั้งในประเทศไทยมากมายนะคะบังเอิญว่าชาวต่างชาติเหล่านั้นค่ะเกิดเรียกร้องสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะก็คือเรียกร้องว่าเฮ้ยเราอยากมีที่ขี่ม้าเล่นน่ะคือในเมืองมันอาจจะแออัดนิดนึงอยากได้ถนนสักเส้นหนึ่งที่สามารถขี่ม้าชมทิวทัศน์ได้เป็นการตากอากาศประมาณนี้นะมีถนนเส้นไหนบ้างนะที่เหมาะกับสิ่งนี้ประกอบกับว่าในช่วงนั้นนะคะสยามประเทศของเราเนี่ยก็กำลังพัฒนาตัวเองมากมายในด้านนั้นด้านนี้เอาสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นเพื่อให้เจริญทัดเทียมกับนานาประเทศใช่ไหมคะและสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนานั่นก็คือการคมนาคมนั่นเองนะคะซึ่งการคมนาคมเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยการคมนาคมหลักของเราก็คือทางน้ำใช่ไหมมันก็จะมีคลองต่างๆมากมายอยู่ในกรุงเทพถึงขนาดที่ว่าเราเคยได้ชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกประมาณนั้นเลยถูกไหมทีเนี้ยมันก็บังเอิญมีคลองอยู่2เส้นค่ะที่เขาต้องการจะขุดให้มันเชื่อมต่อกันนะคะคลองนั้นนะคะก็คือคลองบางรักกับคลองถนนตรงนั่นเองค่ะทีนี้พอมีคลอง2เส้นนะคะต้องการขุดคลองเชื่อมกันเขาก็ขุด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 เป็นคลองค่ะทีนี้เวลาขุดคลองจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเราขุดพื้นลงไปเราขุดดินขึ้นมามันก็ต้องมีดินที่เหลือขึ้นมาใช่ไหมเอ๊ะจะเอาไปทำอะไรดีนะเขาก็เลยเอาดินพวกนั้นค่ะมาตั้ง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 เป็นคันดินนะคะแล้วก็จัดการเปลี่ยนคันดินนั้นนะคะที่เกิดจากการขุดคลองเนี่ยมาเป็นถนนค่ะถนนเส้นนั้นนะคะได้ชื่อว่าถนนขวางค่ะซึ่งบังเอิญมากๆเลยนะคะว่าถนนขวางเส้นนั้นเนี่ยพอตัดขึ้นมาก็บังเอิญว่ามันกว้างใหญ่นะคะเหมาะกับการขี่ม้าเล่นก็เลยตรงกับจุดประสงค์ที่สถานกงสุลชาวต่างชาติอะไรอยากจะมาขี่ม้าเล่นพอดีค่ะทีนี้พอมีถนนเนี่ยที่ดินบริเวณนี้ก็เริ่มเจริญขึ้นนะคะดังนั้นนะคะก็เลยเริ่มมีการปรับปรุงทัศนียภาพต่างๆเริ่มมีคนเอาต้นประดู่เนี่ยนะคะมาปลูกสองข้างถนนอารมณ์ลื่นสวยงามไปและที่สำคัญมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นค่ะนั่นก็คือมีชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเข้ามาตั้งโรงสีอยู่บริเวณถนนเส้นนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยนึกภาพว่าโรงสีเนี่ยมันเด่นมากๆเลยนะทุกคนดังนั้นนะคะพอโรงสีมันเด่นมากๆเนี่ยมันดันเด่นกว่าชื่อ การขวางของถนนอะไรอย่างเงี้ยถนนมันไม่ได้ขวางชัดเจนขนาดนั้นโรงสีเด่นกว่าคนเราเนี่ยชอบเรียกชื่อตามอะไรที่แบบเห็นกับตาแล้วก็เรียกมากกว่าชื่อ Official อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นนะคะเขาก็เลยเอาคำว่าโรงสีเนี่ยมาเรียกเป็นชื่อถนนนั่นเองค่ะแต่ทีนี้นะคะถามว่าทำไมต้องเป็นสีลมสีไฟได้ไหมสีดินได้ไหมสีน้ำได้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำมันก็จะต้องเป็นระบายสี ก็ไม่ควรเล่นมุกนี้นะคะแป๊กมากดังนั้นกลับมาที่เรื่องราวมีสาระดีกว่านะทุกคนนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าโรงสีในประเทศไทยเนี่ยที่นำเข้ามาเนี่ยมันก็มีหลักๆอยู่ทั้งหมด2ประเภทด้วยกันค่ะประเภทแรกก็คือโรงสีไฟนะคะซึ่งโรงสีไฟเนี่ยหมายถึงโรงสีที่ใช้จักรกลใช้เครื่องยนต์กลไฟอะไรประมาณนี้ในการเป็นพลังในการขับเคลื่อนให้โรงสีมันทำงานอะไรต่างๆนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเราค่ะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยคือโรงสีประเภทหนึ่งนะคะก็คือโรงสีลมนั่นเองคือโรงสีที่ใช้พลังงานลมเป็นหลักนะคะก็คือโรงสีที่มีกังหันลมอยู่ข้างหน้ามีลมพัดมากังหันหมุนกังหันหมุนเสร็จไปเป็นพลังงานดึงให้กลไกอะไรต่างๆข้างในทำงานอารมณ์คล้ายๆเครื่องหมายดัชมิลที่เราเห็นกันนั่นแหละหรือที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า windmill นั่นเองนะคะทีเนี้ยโรงสีที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสีลมเนี่ยมันดันเป็น windmill หรือมันดันเป็นโรงสีลมนี่แหละค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะคนก็เลยเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนสีลมย่อมาจากถนนที่มีโรงสีลมตั้งอยู่นั่นเองค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณถนนนาราธิวาสเนี่ยก็ยังมีรูปกังหันเนี่ยตั้งไว้อยู่แม้ว่าจะใช้ไม่ได้จริงหรืออะไรนะคะก็เป็นอนุสรณ์ถึงที่มาของชื่อถนนสีลมชื่อย่านสีลมอะไรแถวๆนี้นี่แหละค่ะซึ่งพอเราเรียกชื่อถนนเส้นนี้ว่าถนนสีลมย่านที่อยู่รอบๆถนนสีลมก็เลยกลายเป็นย่านสีลมนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้คำตอบที่ตัวเองต้องการกันไหมว่าสรุปแล้วถนนสีลมสีอะไรก็คือสีข้าวด้วยลมนั่นเองค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้วิวไปหาที่มาอะไรของอะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะหรือว่าใครมีความรู้เพิ่มเติมนะคะอยากจะมาแชร์กันก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันค่ะส่วนใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงรู้สึกป่ะว่าคลิปนี้เล่นมุกแป๊กไปหลายมุกมากเหนื่อยใจกับตัวเองเหมือนกันนะก็จะพยายามไม่ค่อยเล่นมุกแป๊กแล้วกันนะคะทุกคนแต่ตอนเล่นก็ไม่คิดว่ามันแป๊กนะตอนเล่นก็คิดว่ามันฮาแต่ก็เล่นไปแล้วแล้วค่อยรู้สึกว่ามันแป๊กแต่ก็ยังไม่ยอมตัดทิ้งก็ฝืนนะดังนั้นช่างมันนะคะทุกคนเอาเป็นว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเล่านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ